สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับการเกิดสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นสหรัฐอเมริกาก็ออกมาบอกนะครับว่ามีโอกาสความเสี่ยงที่จะเกิดการโจมตีสถานที่ต่างๆในสหรัฐอเมริกาพุ่งสูงขึ้นนะครับ ท่ามกลางความกังวลที่เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะกับชุมชนชาวยิวและชาวมุสลิม ล่าสุดนั้นคริสโตเฟอร์เรย์ผู้อำนวยการสำนักงานสอบสวนกลางหรือว่า FBI ได้ออกมาเตือนนะครับว่าเราประเมินว่าการกระทำต่างๆของฮามาสและพันธมิตรของเขาจะถูกใช้เป็นแรงบันดาลใจในแบบที่เราไม่เคยพบเห็นมาก่อนนับตั้งแต่พวกรัฐอิสลาม IS เริ่มดำเนินการในสิ่งที่เรียกว่าการสถาปนาการปกครองเมื่อปลายปีก่อน เขาบอกเรื่องนี้กับทางด้านในส่วนของกรรมาธิการด้านความมั่นคงแห่งมาตุภูมิของวุฒิสภาแล้วก็บอกด้วยว่าเวลานี้มันเป็นเวลาที่เราต้องกังวลเราอยู่ในช่วงเวลาที่อันตรายมันไม่ใช่เวลาแห่งความตื่นตระหนกแต่มันเป็นเวลาแห่งการต้องระมัดระวังผู้อำนวยการ FBI ยังระบุว่าพวกเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายไม่อาจตัดความเป็นไปได้ที่พวกนักรบฮามาสหรือองค์กรก่อการร้ายต่างชาติอื่นๆอาจใช้ประโยชน์จากความขัดแย้งในปัจจุบันดำเนินการโจมตีสหรัฐอเมริกาในพื้นที่ของสหรัฐอเมริกาในแผ่นดินของเราความกังวลปัจจุบันทันด่วนที่สุดของเราคือพวกหัวรุนแรงบุคคลหรือว่ากลุ่มต่างๆอาจได้แรงบันดาลใจจากเหตุการณ์ต่างๆในตะวันออกกลางและทำการโจมตีเล่นงานชาวอเมริกาที่ออกไปใช้ชีวิตประจำวันในนั้นไม่ใช่แค่พวกหัวรุนแรงท้องถิ่นที่ได้รับแรงบันดาลใจจากองค์กรก่อการร้ายต่างชาติเหล่านั้นแต่ยังรวมถึงพวกหัวรุนแรงภายในประเทศที่เล็งเป้าเล่นงานประชาคมชาวยิวและชาวมุสลิมอีกด้วยคริสโตเฟอร์เรย์ได้อ้างถึงเหตุการณ์จับกุมชายคนหนึ่งในฮิวสตันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยชายคนนี้ได้ทำการศึกษาวิธีการผลิตระเบิดเป็นอย่างดีและโพสต์ข้อความบนสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับการสังหารรวมถึงเหตุเด็กชายชาวมุสลิมวัย6 ขวบในอิลลินอยส์ถูกฆ่าโดยเจ้าของห้องเช่าและเวลานี้กำลังถูกสอบสวนฐานก่ออาชญากรรมจากความเกลียดชัง สงครามที่กำลังเกิดขึ้นในตะวันออกกลางเพิ่มความเสี่ยงเหตุโจมตีเล่นงานพลเมืองสหรัฐอเมริกาในสหรัฐสู่อีกระดับหนึ่งนี่คือสิ่งที่คริสโตเฟอร์เรย์นั้นเนี่ยได้กล่าวออกมา อัลกออิดะห์รัฐอิสลาม IS ฮิสบอลเลาะห์ต่างเรียกร้องให้สมุนโจมตีผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกาอย่างไรก็ตามคริสโตเฟอร์เรย์บอกว่า FBI ยังไม่ได้พบภัยคุกคามอย่างปัจจุบันทันด่วนที่น่าเชื่อถือจากองค์กรก่อการร้ายต่างชาติใดๆแต่กระนั้นภัยคุกคามที่มีต่อประชาคมชาวยิวในสหรัฐอเมริกาอยู่ในจุดที่ไม่ไกลจากระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ผู้อำนวยการ FBI ยังระบุนะครับว่าความจริงประชาคมชาวยิวเป็นเป้าหมายโดยเฉพาะของเกือบทุกๆองค์กรก่อการร้ายในทุกมิติเขาบอกด้วยว่าชาวยิวมีสัดส่วนคิดเป็น 2.4% ของประชากรสหรัฐแต่ในบรรดาอาชญากรรมจากความเกลียดชังทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับความศรัทธาในศาสนามีถึง 60% ทีเดียวที่เกี่ยวข้องกับชาวยิวนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าสหรัฐอเมริกานั้นวันนี้ก็หวั่นวิตกกังวลนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสและตัวเองนั้นก็ให้การหนุนหลังอิสราเอลวันนี้ก็สร้างความวิตกกังวลว่าในประเทศนั้นจะถูกโจมตีจากกลุ่มติดอาวุธกลุ่มต่างๆที่เป็นพันธมิตรของฮามาสนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศ ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA internewsด้วยครับ